ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ยการเงินของชาวมิถุนเนี่ยเป็นที่น่าพอใจอย่างมาก
ครับ แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์หมื่นครับ
อาจารย์ศรีค่ะ
ครึ่งปีหลังชาวลัคนาราศีมิถุนปังเรื่องอะไรครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะทราบว่าชาวลัคนาราศีมิถุนในครึ่งปีหลังนี้นะคะ
ครับ
จะปังเรื่องอะไรเราไปย้อนดูก่อนดีกว่าว่าครึ่งปีแรก
ครับ
ชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะอาจารย์จะหมื่นนะ
ครับชาวมิถุนครึ่งปีที่ผ่านมานะครับมันเป็นลักษณะของการ เปิดตัว
ค่ะ
การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่มันกว้างขึ้นนะครับมันขยายขึ้นมันใหญ่ขึ้นหรือได้ลองทำอะไรที่มันใหม่ๆมากขึ้น
อืม
จริงๆไอ้ความใหม่บางครั้งมันก็เก่านี่แหละเก่าที่เราเคยทำมาก่อนแต่เรากลับไปเจอมันอีกทีเฮ้ยมันอย่างนี้เหรอเนี่ยมันใหม่อย่างนี้เหรอเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ทำให้เราอยากรู้อยากเห็นสนใจมันมากขึ้นกลายเป็นเรากลับไปทำในสิ่งที่เราถนัดนี่แหละแต่มันมีวิวัฒนาการมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม อ่า
กับการได้รับการผลักดันสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องงานโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ
มันจะสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่การสนับสนุนเพื่อให้เดินไปตรงๆเฮ้ยเราผลักดันคุณนะเราช่วยคุณนะแต่คุณต้องปรับต้องเปลี่ยนนู่นนี่นั่นมีข้อแม้อย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้คุณปรับได้เปลี่ยนได้คุณไปต่อได้แต่ถ้าคุณยังยืนยันความเป็นตัวตนของคุณเดิมๆฉันก็เป็นอย่างเงี้ยฉันจะทำอย่างนี้ฉันจะไปอย่างนี้ผู้ใหญ่ก็ถอยเหมือนกัน
อืมอืม อ่า
ชาวราศีมิถุนจะเป็นแบบนั้นนะครับงานที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหาส่วนใหญ่ของชาวราศีมิถุนเนี่ยจะเยอะมากเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ชาวราศีมิถุนงานที่ทำมาก่อนหน้านี้มักจะถูกปรับถูกเปลี่ยนถูกแก้ จากสภาวะหรือปัญหาของคนหรือว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวทำให้เกิดการปรับเปลี่ยน
งาน
โดยเฉพาะชาวราศีมิถุนที่ทำงาน ที่เกี่ยวกับตัวเองตัวเองเป็นแบรนด์ตัวเองเป็นสินค้าตัวเองเป็นจุดขายอันเนี้ยครึ่งปีที่ผ่านมาชาวราศีมิถุนนี่แทบจะปรับลุคกันเลยทีเดียว
ค่ะ อืม อืม
ในกรณีการเข้าสังคมชาวราศีมิถุนเข้าสังคมมากขึ้นเข้าสังคมบ่อยขึ้นเข้าสังคมถี่ขึ้นเจอคนมากหน้าหลายตามากขึ้น
ค่ะ
แต่มันทำให้ครึ่งหลังโดยเฉพาะเมษาพฤษภามิถุนา3เดือนเนี่ย
อืม
ได้ connection จากสังคมใหม่ๆมากขึ้น ทั้ง connection เก่า ที่เคย connection แล้วย้อนกลับมาทั้ง connection ใหม่ที่มาจากสังคมใหม่นั้นๆนะครับค่อนข้างชัดเจนมากสำหรับชาวราศีมิถุนนะครับกรณีในเรื่องของการเงินหรือรายได้นะครับเรื่องของการปรับเปลี่ยนหรือว่าสังคมเนี่ยดูหรูหรามากนะ
อืม อ่า
การเงินก็เข้านะครับเข้าค่อนข้าง flow ด้วยแต่ว่ามันก็ถูกจับจ่ายออกไปในมุมของสังคม
เข้าโฟลออกโฟลว่ะ
ใช่ เข้าเท่าไหร่ออกเท่านั้นคราวนี้เรามาดูกันครับว่าชาวราศีมิถุนเนี่ย โดยรวมครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงและจะปังเรื่องอะไรนะครับ
โอเคนะคะในรอบนี้นะคะดวงครึ่งปีหลังของชาวลัคนาราศีมิถุนอาจารย์ศรีขออนุญาตเปิดไพ่นะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็คือจะ
ครับ ครับ มาลุ้นไปด้วยกันนะฮะ
ลุ้นกันนะคะว่าโอเค นะคะขึ้นชัดเจนนะคะว่าหนึ่งนะชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยยังมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจหรือบางทีลังเลในการตัดสินใจนะคะว่าเอ้ยจะไปทางไหนดียังคิดไม่ตกนะคะบางคนที่บอกว่าอย่างอาจารย์เฉลิมบอกว่าบางคนต้องเปิดตัวบางคนต้องเปลี่ยนแปลงบางคนยังไม่พัฒนาเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อแรกบอกไว้ก่อนว่าคุณยังมีการลังเลนะคะ
อืม อืมครับ อืม อืมครับ อืม
ลำดับต่อไปถ้าลังเลแล้วนะคะในหลายๆเรื่องทั้งในเรื่องครอบครัวนะคะความรักหรือนะคะรูปแบบของคนที่อยู่กับตัวเรา
อืม
เรื่องความรักก็เช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะยังมีเรื่องกัดกุ้มใจด้วยนะคะแสดงว่าช่วงแรกๆนะคะในช่วง3เดือนแรกอาจยังมีเรื่องกุ้มใจนะคะในเรื่องที่คิดไม่ตกนะคะอาจจะมีเรื่องที่เรายังค้างคาหรือยังลุยไม่ได้เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูก่อนว่าหลังจากนั้น
อืมครับ
สักระยะหนึ่งผ่านไปคุณเริ่มจะแน่วแน่ในเรื่องงานนะคะแสดงว่าเริ่มมีลู่ทางสมมติถ้าคนคนใดนะคะมุ่งไปเรื่องงานเลยนะคะพยายามหาความหมายของงานว่าเฮ้ยเราจะทำงานตรงนี้ต่อดีไหมเราจะลุยงานตรงนี้หรือเรากำลังจะหางานทำสมมติวัยรุ่นบางคนที่จะหางานทำช่วงประมาณสักหลังตุลานะคะคุณถึงจะมีโอกาสได้งานนะคะเพราะฉะนั้นชาวมิถุนนะอาจจะประมาณกันยาตุลานะคะใครที่อยากทำงานหรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานสมัครงานหรือทำอะไรมีโอกาสนะคะได้งานในช่วงจังหวะนี้นะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงนะคะดาวเราอาจจะมาช้าหรือดวงเราอาจจะมาช้านะคะแต่ว่าคุณก็ยังมีโอกาสมีเรื่องของความผิดหวังอยู่บ้างแสดงว่าเอ้ยอาจจะได้งานที่ไม่พอใจนะคะอาจจะไปลุยแล้วยังไม่ได้รับผลตอบรับเต็มที่นะคะก็อย่าเพิ่งท้อใจไปนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะรอคุณอยู่ทีนี้พอหลังจาก3เดือนถัดไปนะคะดวงคุณเริ่มเปิดอย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องความรักนะคะเรื่องที่ทำงานนะคะคุณจะได้เจองานที่พอใจคุณจะได้เจอคนที่พอใจ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม อืมครับ ครับ อืม ครับ
คุณจะได้ร่วมงานกับบุคคลที่คุณอยากร่วมงานถือว่า
อืมอืม
สภาพจิตใจนะคะสภาพโดยรวมทั้งหมดจะเริ่มดีขึ้นนะคะในทุกเรื่องนะคะหลังจาก3เดือนแรกเป็นต้นไปนะคะซึ่งเดือน2เดือนแรกอาจจะยังคิดไม่ตกนะ
ครับ อืมครับอ่ะ
<laughs> พอท้ายๆนะบอกได้เลยท้ายสุดหรือสุดท้ายการเงินของคุณดีที่สุดดีและโดดเด่นหาอะไรเปรียบไม่ได้เพราะฉะนั้น
ครับ อืม อืม
ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจารย์ศรีอยากจะบอกอย่างนี้อย่างที่อาจารย์เปิดพูดนะคะเหมือนช่วงแรกๆเลยคุณทำไปคุณลุยไปคุณยังไม่พอใจคุณยังไม่พอใจในรายรับแต่นะคะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีเนี่ยการเงินของชาวมิถุนเนี่ยเป็นที่น่าพอใจอย่างมากนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะลุยอะไร
ครับ อืม
นะแต่ต้องบอกก่อนว่าบางคนอย่าไปคิดหวังว่าไม่ลุยนะเพราะว่าอย่างที่บอกต้นตอมันก็มาจากเรื่องการเริ่มธุรกิจการงานหรืองานของคุณต้องลุยแล้วนะเพราะเงินถึงจะมานะคะแล้วเป็นที่น่าพอใจด้วยนะคะเพราะงั้นลุยสุดๆนะคะเต็มที่สุดๆราศีมิถุนนะคะดวงครึ่งปีหลังนี้ปังสุดๆในเรื่องเงินค่ะ
อืมครับ ครับ ครับผม
อาจารย์ศรีขอเปิดใบสุดท้ายนะคะเพื่อนะดูต่อยอดนะคะโอเคนะคะมันยังมีอุปสรรคบ้างสำหรับบางคนหรือการเงินแสดงว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ
อืม
3-4 รายการแสดงว่าช่วงแรกๆเนี่ยคุณอาจจะแบบเหนื่อยแล้วมันไม่ได้ผลตอบรับพอใจแต่
อืม อืมครับ
เมื่อคุณได้รับผลพอใจในไตรมาสสุดท้ายแล้วอะเงินเนี้ยคุณบริหารจัดการดีๆยังไงคุณก็ปังแน่นอนในเรื่องเงินเพราะฉะนั้นเงินนะคะเฮงปังนะคะชาวราศีมิถุนค่ะ
ครับ ครับ สรุปนะครับชาวราศีมิถุนยังมีความกังวลความวิตกความกลัดกลุ้มต่อเนื่องบางอย่าง
ใช่ค่ะ
มันต้องเข้าใจว่ามันเป็นพื้นฐานของชาวราศีมิถุนนะดาวประจำตัวเป็นดาวพุธมันมีความวิตกความกังวลต่อให้เห็นผลชัดเจนว่ามันดีมันได้ก็ยังกังวลมันเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์ศรีบอกครับใครที่ยังไม่เด็ดขาดขอให้ทบทวนและพิจารณาดู
ใช
แล้วเริ่มต้นใหม่หรือว่าเดินหน้าใหม่แล้วลุยให้เต็มที่สำหรับท่านที่เห็นแนวทางเห็นลู่ทางเห็นความชัดเจนแล้วให้
่
ตรงดิ่งไปแล้วลุยให้เต็มที่
ถูกต้องค่ะ
นะครับ อาจจะเหนื่อยอาจจะลำบากอาจจะ ต้องใช้ความอดทนมากในช่วง3เดือนแรกก็คือกรกฎาสิงหากันยาแต่พอเข้าตุลาแล้วทุกอย่างจะประสบความสำเร็จและชัดเจนแล้วก็
ใช่
เรื่องเงินคือปลายทางแล้วก็ชัดเจนมากในช่วงไตรมาสสุดท้ายก็คือตุลาพฤศจิกาธันวาอย่างที่อาจารย์ศรีบอกแต่ว่ามันก็ยังมีรายจ่ายหรือว่าข้อผูกพันที่คุณจะต้องประมาทไม่ได้อยู่นะครับ
ใช่ ใช่
สำหรับคนที่คาดหวังเรื่องงานงานประจำสมัครงานหรือว่าหางานท่านก็อาจจะได้งานที่ท่าน ต้องการแหละแต่อาจจะไม่ได้เบอร์หนึ่งท่านอาจจะมีสำรอง1 2 3ท่านอาจบางท่านนะครับสำหรับท่านที่ปูพื้นฐานไว้ดีแล้วในครึ่งปีแรกท่านอาจจะได้เบอร์หนึ่ง
ใช่ค่ะ
สำหรับท่านที่อาจจะเพิ่งขยับเพิ่งเตรียมหรือว่าเพิ่งลุยจริงๆจังๆอาจจะได้เบอร์2เบอร์3
ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดท่านจะได้ทำงานกับคนที่ท่านพอใจแล้วท้ายที่สุดมันก็ไปสู่ไตรมาสสุดท้ายที่ประสบความสำเร็จเรื่องเงินอย่างที่อาจารย์ศรีบอกเหมือนกัน แต่ว่าคนที่ทำงานประจำอย่างที่อาจารย์ศรีบอกว่า ประมาทเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ได้เด็ดขาดนะครับต่อให้ประสบความสำเร็จเรื่องเงิน
ไม่ได้เลยค่ะ
การบริหารการเงินก็ประมาทไม่ได้นะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนครึ่งปีหลัง
ปังเรื่องเงินค่ะดีใจด้วย
ปังเรื่องเงิน ขอให้ชาวราศีมิถุนนะครับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นชาวราศีมิถุนที่ทำงานธุรกิจทำงานฟรีแลนซ์ทำงานเป็นตัวของตัวเองทำมากทำน้อยหรือว่าทำงานประจำนะครับทำน้อยขอให้ได้มากทำมากก็ขอให้ได้มากๆยิ่งขึ้นไปขอให้ชาวราศีมิถุนประสบความสำเร็จเรื่องเงินอย่างที่ไพ่บอกครับ
ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะการเงินดีมากตามดวงทุกท่านขอให้เฮงปังทุกท่านค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะแอนหมื่นศรีชี้ดวงได้ทางทุกช่องทางแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ท่านที่สนใจตรวจดวงชะตานะครับว่าท่านจะปังมากน้อยแค่ไหนในครึ่งปีนี้นะครับสามารถติดต่อเราได้ในทุกๆช่องทางนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ